นี้ส่วนงานนะฮะงานที่เรานะทำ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 นะฮะ ทำมาส่ง ทำส่ง ก็นั่งออฟคุณลุงเขาก็นั่งออฟอยู่ งานนี้ต้องต้องช่างหมึกนะฮะต้องช่างหมึก เออ นะ เยอะนะฮะเป็นกองเป็นกอง ก็เป็นยอนะฮะยอเหลี่ยมนะฮะยอเหลี่ยม